กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดตากจัดโครงการทำหมันสุนัขในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดป้องกันการแพร่ระบาดของสุนัขจรจัดค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายรักพงษ์บุญสิริ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครแม่สอด นำโดยนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง รักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตาก จัดให้บริการฉีดยาและทำหมันสุนัขในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ป้องกันการแพร่ระบาดของสุนัขในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ตามโครงการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยกำหนดจัดโครงการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะหมุนเวียนไปให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด โดยจะเริ่มตั้งแต่ที่วัดและโรงเรียน เนื่องจากที่ผ่านมาเกิดปัญหาการนำสุนัขไปปล่อยในสถานที่สาธารณะมากขึ้น เกิดปัญหาการแพร่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วของสุนัขจรจัดมีสุนัขจรจัดจำนวนมาก ขาดผู้ดูแล ขาดเจ้าของ ทำให้มีการแพร่ขยายพันธุ์โดยไม่สามารถกำหนดได้ และไม่ได้รับการฉีดวัคซีนที่ถูกต้อง ส่วนงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้ออกให้บริการกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตามลำดับ โดยจะแจ้งกำหนดการออกหน่วยบริการภายหลังจากมีการประสานงานกับทางวัดและโรงเรียนต่างๆเป็นที่เรียบร้อย
ก็ช่วงช่วงรณรงค์ตั้งแต่วันนี้วันที่สิบเจ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบหก กันยาเนี่ยนะคือ อ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตากเนี่ยนะรณรงค์โครงการ ไอ้ วันพิษสุนัขบ้าโลกนะ
อ๋อ
ครับวันนี้ก็มันจะมีตอนนี้ปีปีนี้ก็จะคือมีคำ นามว่าร่วมกันกำจัดโรคพิษสุนัขบ้านะครับ เทศบาลทุกทุกปีจะทำร่วม เปิดให้บริการอันนี้เลยปีที่แล้วก็จัดอยู่ที่หน้าร้านต่อไม้เนี่ยนะแต่ปีนี้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดไปรณรงค์ใหญ่อยู่ที่
อ๋อ
ที่จังหวัดนะที่อำเภอเมืองนะส่วนในเทศบาลก็ร่วมกับทาง
ครับ
สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่สอดนะ ก็ยัง ออกเป็นหน่วยเคลื่อนที่ไปตามวัดโรงเรียนในเขตเทศบาลนะเขาไม่ได้ไปชุมชนนะไปวัด
ตามวัดอ๋อ อ๋อทำในวัด
วัดแล้วก็โรงเรียน เพราะว่าอย่างพวกนี้ วัดเนี่ย จะมีคนเอาสุนัขไปปล่อย
อื
นะฮะ
ม
ก็เป็นภาระของทางวัด บางบางวัดเนี่ย จะจับแทบไม่ได้อย่างวัดหลวงนะเป็นปัญหามาก ทางเทศบาลก็ต้องคอยไปเนี่ยฮะไปดูแลคือไปทำหมันฉีดวัคซีนฉีดยาคุม
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายและแพร่พันธุ์